สวัสดีครับ ทางบริษัทยูโรป้าฮาร์ดแวร์กรุ๊ปนะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องนะฮะสว่านแม่เหล็กอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แบรนด์ OKURA นะครับ รุ่น OK ยี่สิบสาม อี นะฮะ เครื่องตัวนี้เนี่ยมองผิวเผินข้างนอกแล้วก็ ไม่ต่างอะไรนะฮะ อ่าแต่มันจะมีอะไร พิเศษนิดนึงนะครับ โอเค เรามาดู nameplate กันก่อน นะครับ อ่ากำลังไฟ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เจาะดอกใหญ่สุด ยี่สิบสาม มิลนะครับ ทีนี้อ่าเรามาดูตรงนี้นิดนึง ตัวนี้จะสังเกตได้ว่านะฮะตัวเครื่องเนี่ย ไม่มี กระบอกน้ำยาหล่อเย็นมาให้นะฮะ ไม่มีนะครับ ถามว่าทำไมไม่มี เพราะเครื่องตัวนี้ไม่ได้ใช้กระดอก Jet Broach นะครับ เครื่องตัวนี้ ออกแบบมาให้ใช้กับ อดอกสว่าน ก้านเตเปอร์ เอ็ม ที สอง นะครับ เน้นนะครับเป็นดอก เอ็ม ที สอง นะครับ เอาดอกใส่เข้าตรงนี้เลย นะครับ ใส่เข้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วเวลาจะเอาออกก็เอาริมตัวนี้ที่แถมมานะครับ ต่อเข้าไปนะครับ ในกล่องก็มีสาย safety มาให้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับคนที่ใช้ดอกก้านเตเปอร์ เอ็ม ที สอง เป็นประจำนะครับ แล้วเจาะดอกใหญ่สุดเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบสาม มิลนะครับ ก็แนะนำเครื่องตัวนี้เลย ไม่ใช้ดอก Jet Broach นะครับ ไม่มีการใช้ดอก Jet Broach นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึง อ่า ตัวนี้เป็น ตัวเปิดปิดแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ปิด ตัวนี้เปิดนะครับ อ่า เปิดเสร็จแล้วเราก็ไปเปิดสวิตช์ on off ตัวนี้เป็นปรับ speed นะครับ อ่า โอเค ปิดปุ่มนะครับ ปิด นะครับ ตรงนี้ อ่า นะครับ ตัวนี้เป็น soft start นะครับ ให้ soft start มานะครับ เดี๋ยวจุดสังเกตตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่า ผมปิดแม่เหล็กปุ๊บ ผมเปิดเครื่อง เครื่องไม่ทำงาน เห็นไหมครับ เครื่องไม่ทำงาน ถ้าเกิดไม่เปิดแม่เหล็กเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ โอเค รวมๆ ภาพรวมๆก็ ประมาณนี้นะครับ เน้นดอก เตเปอร์นะครับ ก้าน เอ็ม ที สอง นะครับ เอ็ม ที สอง นะครับ เจาะได้เลย นะครับ ขอบคุณครับ